สบายดีพี่น้องว่าสุทุกคนของสบอจ้ะ กินก๋วยเตี๋ยวน้ำแพร่บาทได้พี่น้องเด้อก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูนะคะ มากินเฝอน้ำแพร่บาทจ้ะพี่น้องจ๋าเฝอจ้ามากินเฝอลาวนะคะแต่กินอยู่ไทยจ้า มากินเฝอลาวนะคะมากินเฝอลาวจ้า บ่ไรใหญ่ห้างเราจะตั้งกล่องกินได้จ้า สบายดีพี่น้องเพื่อนสมุทุกคนน้องสวรนะจ๊ะเด้อ มากินเฝอน้ำพระบาทเด้อพี่น้องเด้อเฝอลาวค่ะเฝอลาว มากินเฝอมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนาะจ้ะเนาะ ภาษาไทยกับก๋วยเตี๋ยวภาษาลาวก็เฝอจ้ามามาจ้ะ พักห้องกับคุณ เยอะแยะเลยจ้ะ มามาจ้ะจวดน้ำพระบาทเด้อ บาทนี่มาไม่เอาหลายผูดหลาย นี่กะปิพร้อมจ้ะ นี่บดพริกน้อยพร้อมจ้ะ พริกขี้หนูสวนเนาะจ้ะเนาะ เรื่องของเรือเป็นอย่างที่กินก๋วยเตี๋ยวอันไปเบิ่งแม่ติ๋ว แม่ติ๋วกินกำลังกินก๋วยเตี๋ยวแม่เนาะโอ้ยเนาะว่าเฮ็ดบาปเฮ็ดอันนี้ลูกสาวค่ะอีนี้ได้อยากนำ อยากนำบ่ได้สิจวดได้ได้ทีนี้
ห้องห้า
อืมเอาผลหวัดดีป้าลุงนี่ติ ใส่อันไปเดี๋ยว
สบายดีจ้ะป้าลุง
เอาผลกินหยังให้ป้าลุงแน่
น้องฝนกินน้ำชาเขียวจ้ะ
ใส่เขียวปั่น
ห้อง
อืม อืม อืมขอโทษ อืมเราพูดครับ เอาจะจูดให้แม่ได้บ่ ไม่ว่าสตรอเบอรี่ปั่นนะคะ สตรอเบอรี่ปั่น แก้วสามสิบบาท แก้วใหญ่แก้วเน่า ใส่ย้อนยุบ คอกระเช้าจ้ะ คอกระเช้าเลยจ้า เอาพี่คุยกับพี่ก่อน พี่คุยกับพี่ มาใส่น้ำหนีเสียงขึ้นไม่ติ๋ว
เนี่ยใส่กินกับกะปิมันจะกินกับนะ
กับยังอีก
เหมือนกัน
กัน
ไปจับยวนนั่นแหละ
บ่เหลือ จับเลือดบ่เหลือ เห็นบ่เหลือ เห็นแหงบ่เหลือ คือน้องสวน สวนข้างในขึ้นมาติ๋ว เรียกแม่เด้อเป็นลูกสาว เจ้าเห็นแม่กินก็ได้หิว โซ่สั่งก๋วยเตี๋ยวเขา โซ่สั่งก๋วยเตี๋ยวก็หนักปันให้คนไปเอา ปกติเขาก็มาส่งขนาดได้ ให้คนไปเอาเอง เพื่อกะปิ
อืมเป็นไปดีมันกันจริงๆ ที่ว่าสมองคุณมันมีดีได้
มันก็อื้อเบิดแล้วมันยังยัง
ไปการกินก๋วยเตี๋ยวอยู่
อืม อยากจะร่วมแล้วไป บ่ขี้ยดอก เนี่ยบ่ขอ แล้วมันทำไมตั้งเนาะตั้งพักมันตำเข้าไป
ก็ละมั้ง
ก็ พี่กินหมูสวนพี่น้องเอ้ย โอ้เสียงท้อง พี่น้องเอ้ยเสียงท้องของผลตอนเสียงว่ะ แกก็กินกินก่อน
บ่
ห้องหาตอนเนาะ ตั้งแต่ฉีดวัคซีนมาน้ำหนักลดสามสี่โลพี่น้อง กินน้ำค่อยแหละ หิวแห้งกินมาเบิด หมอนัดจนถามหมอนัดไป หมอว่าก็ดีแท้มา ก็จึงเขาจำนักเพิ่มขึ้น มันไปว่านักรถ เสื่องพักแล้วเสื่อง พริกขึ้นมาติ้วก่อนเสื่องใบนะพัก
มันคือละอายแฟนนี่ดิ อ่านว่าละอันไม่ไฟ
อันนี้ เพราะว่ามีของกินคิดหอดตะมูใน YouTube คัน สมประจอม น้องเฮ็ดครั้งแรกจะบ่ลงคลิปหรอก สำเร็จพี่น้อง บ่เน่าเซ้ย ฝากซิ่วแก้วซิ่วแก้วมาเฮ็ด คือหอดแม่ติ้วแม่บ้านกันหรอก มีของกินเดียวนะ เสียงอย่างเดียว น้ำมันท่วม ไปสินี่คนทรงหลาสาบเลย มันเฝ้าก่อน ให้มัน สมบูรณ์แบบก่อน จบมาสุด
มา กินเป็นคือ
แค่สมปลาหน่อยนะปลาจอมน่ะ ก็สมปลาซับ กินหอดไม่ติ้วครับ
น่าจะขอกล่องแต่อันนี้บัง อืม ไม่ใช่เจออีก
ผักกับบกขม เอามันปลูกเอง ตัวน้ำโกโก้ก่อน อ๋อ พริกก็ลงไปอยู่นะ
เราจะซื้อเค้กมาหมดแล้ว
โอ้สั่งเข้าไป เดินเอาไปในเด้อ น่าจังก็ไป
อ่ะ จะไปสวัสดิ์
ไม่สั่งเขาไว้สั่งในเน็ตก็ได้
ว่าเป็นเบิดตั้งแต่สาวๆเลย
เขาบอก
อ่ะ
จ้ะ เขาเห็นไม่นาเห็นเขาก็ต้องลุก สมมุติเอาเองไหม
เราเราออกมาจาก
มันบ่ได้เฮ็ดหรอก แล้วบ่เฮ็ดมันต้อง ต้องเฟซ
ว่าแซ่บเป็นเฮ็ดเองนุ่มเนาะ
บ่เฮ็ดเขาเฮ็ด เขาเฮ็ดเขาปั๊มฝาขายหมู่เพิ่น
เจเอิญนี่เฮ็ดแซ่บ เคยกิน
บ่ได้กินเจอื่นดอก บ่ได้เฮ็ด
ตอนตอนตอนนั้นอยู่โรงพยาบาลแหละเจเอิญก็ได้กินทุกมื้อทุกมื้อแต่อาจจะเป็นหมู มื้อนี้ฝนบ่ตกอีกดอกเนาะ
อืม
แจ้งสว่างเลย
เรียก มื้อเช้าตกแห้งคัก ถั่ว จ้าพี่น้องจ้า <coughs> คลิปยาวเลยล่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะ เพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปแม่สาวลาวพากินแพรวาหนึ่งเนาะพี่น้องแถวเบิ่งคลิปแพรวาเขาพบกับจะได้หนุ่มเรื่องเก่าหนาจ้ะ เจ็บแบบไข่มันใส่ได้จ้ะพี่น้องจ้ะ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้ะ
จ้ะ